Now I'm shaking.
สวัสดีครับ น้องทัพนะครับผมวันนี้น้องทัพก็อยู่ที่โชว์รูม DEEPAL GALAX วงแหวนกาญจนาภิเษกกันนะครับ ก็วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ จะมาทำคลิปที่เกี่ยวกับตัวของฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับผมกับปัจจุบันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะคือต้องบอกงี้ครับ PM สองจุดห้า เนี่ยคือถ้าอธิบายเลยก็คือมันก็เป็น ฝุ่นละอองเม็ดเล็กๆนะครับผมต้องถามว่าขนาดของฝุ่นละอองเม็ดเล็กๆเนี่ยมันหน้าตาเป็นประมาณไหนบ้างก็ต้องบอกว่า เหมือนกับขี้ฝุ่นขี้เถ้าที่เป็นปกติเลยแต่ว่าคราวนี้ในเรื่องของตัวฝุ่นละอองเนี่ย เอ่อวันนี้ครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝุ่นของเราก็เริ่มปาไปประมาณ ร้อยสองร้อย แล้ว อย่างนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายฟังว่าสมมติถ้าในกรณีที่ฝุ่นละอองเนี่ยมีเขาเรียกว่าอนุภาคแล้วกันเนาะหรือว่าไมครอนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อันตรายประมาณไหนเหมือนกับนี้เราเทียบเหมือนสูบบุหรี่ดีกว่ากันอ่ะเหมือนกับถ้าฝุ่นละอองครับผมตอนนี้ครับผมก็ถ้าฝุ่นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ PM สองจุดห้า อยู่ที่ประมาณสักห้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยเนาะ ก็เหมือนกับเราดูดบุหรี่วันละสองตัวอ่า อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็สมมติถ้าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็จะเหมือนดูดบุหรี่ประมาณสัก สี่ตัว อ่าก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมจนถ้าฝุ่นละอองประมาณสักแบบหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงสองร้อยอะไรประมาณนี้ ก็จะเหมือนดูด บุหรี่วันละประมาณ สิบสองตัวอันนี้เฉลี่ยค่าเฉลี่ยดังนั้นก็คือถามว่าฝุ่นละอองเนี่ยก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะเลือกใช้เครื่องกรองอากาศฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่เหมาะกับการที่มันจะฟอก PM สองจุดห้า ได้นะครับคือต้องบอกงี้ครับคือถ้าอย่างเป็นพวก PM สองจุดห้า มันก็ขนาดประมาณ สองจุดห้า เนาะ ตัวไมครอนแต่ว่าถ้าเป็นตัวมุดถ้าเป็นเชื้อโรคหรือเป็นไวรัสเนี่ยก็จะเล็กลงมากันอีกอย่างเช่นมุดไวรัสอ่าอย่างอ่าพวกซาร์หรือว่าไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยครับก็จะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ถ้าแบบอย่างตัวเนี่ยไวรัสแบบว่าแบบอ่าที่เป็นโควิด ก็จะมาแบบว่าแบบที่เป็นที่กำลังระบาดอยู่เลยล่าสุดก็ประมาณ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด อ่ะอะไร ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ประมาณเนี้ยแล้วแต่นะครับก็คืออันนี้คือฟอกอากาศของเราเนี่ยในปัจจุบันนะครับก็ฟอกได้แค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะครับอันนี้ต้องหาเครื่องฟอกอากาศดีๆนะครับผมเอ่อถ้าสมมติถ้าใครสนใจอยากเครื่องฟอกอากาศก็ติดต่อทัศน์เอาหยอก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 คืออย่างนี้ครับก็ ในแต่ละรุ่นนะครับก็คือต้องบอกว่าในตัวของรถเนี่ยที่มันทำไมฝุ่นมันเยอะขึ้นใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าตัว ตัวฝุ่นเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าการ เขาเรียกว่าอะไรการกระจายหรือการฟุ้งตัวในกรุงเทพมหานครค่อนข้างเยอะคือเราตอนเช้าเรามองเนี่ยเหมือนหมอกเลยจริงๆไม่ใช่หมอกก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าเป็นฝุ่นที่เป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆๆอะครับที่ลอยอยู่บนอากาศทำให้เราแบบว่าดูแล้วเหมือนหมอกจริงไม่ใช่หมอกนะครับแล้วก็ ตั้งแต่ต้องบอกงี้ครับที่ประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีการรณรงค์กันเพื่อให้ลดฝุ่นตัวนี้ลง คือเขามีโปรเจกต์สิบปีที่แล้ว ตอนนี้เขาก็ success ไปแล้วทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือลดฝุ่นในบ้านเขาครับลงโดยการที่เราใช้รถไฟฟ้านะครับดังนั้นเนี่ยการใช้รถไฟฟ้าครับผมก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งเนาะที่ทำให้ลดมลภาวะเป็นพิษ อย่างเช่น เพราะว่าเราไม่ได้ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ครับผมหรือคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมาจากตัวท่อไอเสียเราแล้ว เพราะรถไฟฟ้าเราไม่ได้มีตรงนั้นแล้วนะครับดังนั้นนะครับมันก็จะลดฝุ่นได้ ซึ่งในประเทศจีนเขาก็ success ไปแล้วนะครับตอนนี้ในเรื่องของการลดฝุ่นของเขา ซึ่งประเทศไทยตอนนี้เราก็กำลังตามอยู่ต้องบอกว่า รถไฟฟ้าเราดียังไงก็หนึ่งคือต้องบอกว่าหนึ่งไม่ได้ปล่อยมลภาวะเป็นพิษสองรักต่อโลก แถมยังช่วย save ในส่วนตัวที่มันกรองฟอกอากาศได้ด้วยเพราะในรถเราอะครับก็จะมีตัวฟอกอากาศ PM สองจุดห้า ให้ด้วยนะครับก็สมมติถ้าใครสนใจครับอยากจะมาดูตัวรถเราหรือว่าอยากจะมาดูรถภายในเราอะไรเงี้ยผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้วันนี้ผมจะพาดูทั้ง เอส ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ แอล ศูนย์ เจ็ด เลย ก็ดูบรรยากาศรอบๆไปนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างกันโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยบาย อ่าตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงตัว เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับนี่วันนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว เอส ศูนย์ เจ็ด เลยนะครับตอนนี้นะครับผมแคมเปญก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ cashback สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมในเดือนมกราคมปีหกแปดนี้ ถ้าใครสนใจนะครับผมอยากจะมาดูก็มาดูกันได้เลยนะครับนี่เป็นไงครับ พาดูนี่มือจับแบบซ่อนเห็นไหม โอ้โหเหมือนเราเรียนมาอ่ะจริงๆเราก็เรียนมานะฮะมีกล้องรอบคัน นะครับผมตัวดูลายเส้นดิสวยป่ะเออ คือดีมากเห็นไหมครับ นี่เป็นแบบไฟเจาะทะลุด้านท้ายนะครับผมนี่ อ่า ชุดแต่งวิกเตอร์ก็มีนะครับสนใจก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันดีกว่าด้านหลังเป็นยังไงบ้างเนาะ ด้านหลังก็จะกว้างกันประมาณนี้เลยนะครับสี่ร้อยกว่าลิตร สี่ร้อยสามสิบห้าลิตรครับผมจุๆไปเลย โอเคเห็นไหมครับ อ่านี่พับได้ก็นี้ก็คือเราพับเรียบได้เลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราพับให้ดูก่อน เบาะลักษณะนิดนึง ฟาบเห็นไหมโล่ง เปิดข้างหนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหมครับผมโล่งเลย accessory ด้านหลังถ้าใครสนใจนะครับผม ก็แบบติดต่อน้องทัพได้เลยนะตัวพรมตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ครับกว้างไหมฮะ นี่ครับผมตัวนี้เป็นตัว charger เคลื่อนที่ของเรานะครับผมนี่เห็นไหมครับ อ่าต่อปลั๊กไฟได้เลยเนาะ ข้างหลังก็ต้องบอกว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับนี่ดูวัสดุภายใน อย่างดีนี่ เอส โอ เซเว่น ตอนนี้แคมเปญดีสุดๆแล้วไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้ซื้อตอนไหนแล้วนะครับผม แล้วก็ไฟแนนซ์ก็เริ่มต้นดาวนะครับผมได้ตั้งแต่แบบ คือถ้าลูกค้าประวัติดีจริงๆก็สามารถดาวได้ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออลูกค้าผมฟรีดาวแบบเออฟรีดาวดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเยอะมากต้องบอกว่าแบบ work สุดๆดูสิครับนั่งด้านหลังเห็นไหมฮะ โอ้โห สบายสุดครับนี่ไม่มีแล้ว กระดงกระดูกงงกระดูกงูนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ของได้เห็นไหมนี่ อืม วัสดุทนนะครับนี่มีไฟนะฮะ อะไรเราดูข้างบนโอ้โหนี่ก็กระจก อันนี้คือจุดชูโรงเราเลยนะ มูลลูฟ แล้วก็วัสดุนะครับผมเป็นแบบผ้าอย่างดีนี่ไม่ได้กระโหลกกะลานะ มีไมโครโฟนด้วยเห็นไหมนี่ไมโครโฟนตัวหนึ่งด้านหลัง ด้านหลังมีไมโครโฟนสองตัวนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มี อ่า โอเค แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ สามารถสั่งได้เปิดปิดม่านได้ เปิดไหมดูนะ ในกล้องไหมม่านมันก็จะปิดปั๊บกดหยุดกดหยุดปึ๊บ กดเปิดกดเปิดปั๊บได้หมดเลยเห็นไหมนี่ดูความกว้างภายในห้องโดยสารนะครับผมนี่แล้วก็ด้านหน้าเห็นไหมครับอ่าหรูหรามาเห่าบอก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 มีไฟ ambient light สีแดงไหมเขาบางคนบอกโอ๊ยมองไม่เห็นเลยค่ะน้องอยู่ไหนคะนี่ค่ะนี่ค่ะอ่าไฟ ambient light นี่จ้าโอเคนะครับผมเบื้องต้นนะครับต้องบอกว่านี่ก็จะเป็นตัวเจ้า เอส โอ เซเว่น นะครับผมดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งกันโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดู แอล โอ เซเว่น ตอนนี้ก็คือคือต้องบอกว่างี้ครับสมมติถ้าลูกค้าครับผมเอ่ออยากจะเลือกอีกแคมเปญหนึ่งก็คือเป็นแคมเปญประกันภัยชั้นหนึ่งสูงสุดนานสองปีนะครับผมแล้วก็มีตัว cashback ให้ หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็มีฟิล์มติดรถยนต์ให้ด้วยเซรามิกรอบคันเออเอาไปเลยสิแจ่มๆเบาๆนะครับผมโอเคมามาดู แอล ศูนย์ เจ็ด กันบ้างนะครับผมนี่นะครับผมเป็น แอล ศูนย์ เจ็ด เห็นไหมครับสวยงามโฉบเฉี่ยวอล่างตานะครับผมโอเคเห็นไหมฮะตืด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 นะครับนี่นี่นี่มีป้าแมวอยู่ในรถนะฮะอันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบสิบเก้านะครับทุกคนถ้าเป็นตัว เอส ศูนย์ เจ็ด จะเป็นขอบยี่สิบนะของไฟหน้าก็จะมีไฟหน้า daylight แบบนี้เลยนะครับอ่าก็ลองมาดูกันได้ครับแล้วก็ตอนนี้แคมเปญของตัวตัวเจ้า แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับผมก็จะมีหนึ่งก็คือดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมดอกเบี้ยหกสิบเดือนว้าวปะว้าวมากอ่าโอเคนะครับหรือแคมเปญหนึ่งครับก็คือเป็นตัว cashback สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจนะครับก็นี่เลยครับผมโชว์รูม DEEPAL GALAX วงแหวนกาญจนาภิเษกเลยครับอืมปังๆไปเลยโอเคงี้วันนี้ทับลากันไปก่อนถ้าสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หก หก ห้า หก ได้เลยนะครับของน้องทัพเองเลยโอเคไหมฮะได้ครับยังไงวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Thing that I need from you. Can you come through?